สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟน แมนยูนะครับ Daily Update วันนี้ฮะก็เมื่อวานนะเราได้มีการพูดคุยถึงตำแหน่งแบ็คขวาที่แมนยู มีความเป็นไปได้ครับว่าจะเสริมเข้ามาและปล่อยวานบิสซาก้าออกไป โดยหนึ่งในสองชื่อคือเดนเซล ดุมฟรีฮะแบ็คขวาทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของอินเตอร์มิลานซึ่งนัดล่าสุดในบอลโลกทำผลงานได้ดีจนคว้า Man of the Match มาครองด้วยผลงาน 1 ประตูกับ 2 แอสซิสต์นะครับ มีรายงานเมื่อคืนครับจากฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าว tier 2ได้รายงานถึงบทสัมภาษณ์ของเอเย่นของดุมฟรีเมื่อถูกถามถึงความเป็นไปได้ที่จะย้ายมายังพรีเมียร์ลีก ลาเฟล่า พิเมนตา เอเย่นของเขาบอกกับ Sky Sports ว่าเขาหวังว่ามูลค่าของเดนเซล ดุมฟรีเนี่ยจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ไม่เช่นนั้นจะเป็นการยากในการย้ายทีมของเขาอย่างแน่นอน ซึ่งก็มีหลายทีมที่สนใจแบ็คขวารายนี้ของอินเตอร์มิลานครับ และผู้เล่นทำผลงานได้ดีในบอลโลกด้วย มีความเป็นไปได้อย่างมากครับที่มูลค่าค่าตัวของนักเตะจะเพิ่มขึ้น แต่อย่างที่กล่าวไปนะครับว่ายูไนเต็ดน่าจะไปสนใจเยเรมี่ ฟริมปรงแบ็คขวาชาวเนเธอร์แลนด์เช่นกันของไบเออร์ เลเวอร์คูเซนมากกว่านั่นเองนะครับ นอกจากนี้ฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้รายงานผ่านคอชออฟไซด์ด้วยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่จำเป็นต้องออกจากการแข่งขันในการเซ็นสัญญากับจูด เบลลิงแฮมในตอนนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นนะที่ค่อนข้างน่าสนใจและทำผลงานได้ดีในฟุตบอลโลกแต่ดูเหมือนว่าความเป็นไปได้จะไปอยู่กับลิเวอร์พูลมากกว่านะครับสำหรับดีลนี้ยังไงก็ต้องรอดูข่าวสารเพิ่มเติมอีกครั้งหลังจากนี้ว่าจะไปในทิศทางไหนนั่นเอง ซามูเอล ลักเฮิร์สครับรายงานว่าเป็นที่เข้าใจกันดีนะว่าเจดอน ซานโชเนี่ยตั้งใจที่จะกลับไปร่วมทีมยูไนเต็ดอีกครั้งที่ศูนย์ฝึกแคริงตันครับในสัปดาห์หน้าสตาฟของยูไนเต็ดบอกว่าเจดอน ซานโชเนี่ยจะเล่นเก่งมากครับเมื่อเขาไว้ใจคนอื่นได้ แหล่งข่าวกล่าวว่าก็ต้องใช้เวลาสักหน่อยแหละครับเพื่อทำความรู้จักเขาเนื่องจากซานโชเป็นคนเงียบๆและไม่ถ่อมตัวนะครับ ข่าวต่อไปครับก็เมื่อวานนี้ก็มีข่าวกับยาน ซอมเมอร์เนาะที่ว่ายูไนเต็ดสนใจจะคว้าตัวมาร่วมทัพ แต่วันนี้ครับฟลอเรียน แพทเทนเบิร์กครับนักข่าวจาก Sky Sports รายงานว่ายาน ซอมเมอร์เนี่ยจะยังไม่เข้าร่วมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเดือนมกราคมนะครับ แต่เขาก็ยังคงเป็นเป้าหมายในช่วงซัมเมอร์หน้าของยูไนเต็ด ก็อาจจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตแหละครับ ซอมเมอร์เนี่ยจะหมดสัญญากับโบรุเซียมุนเช่นกัตบัต ในฤดูกาลนี้แล้วนะถ้าจบก็หมดนั่นเองนะครับการต่อสัญญาของเขาเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าก็เดี๋ยวคงต้องรอติดตามดูกันอีกทีสำหรับดีลนี้ สำหรับในดีลของกองหน้าครับมีแหล่งข่าวรายงานว่ายูไนเต็ดเนี่ยเป็นสโมสรที่สนใจเซ็นสัญญากับเมมฟิสเดปายกองหน้าบาร์เซโลนามากที่สุดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะครับ เขาอาจจะมีราคาเพียง 4.3 ล้านปอนด์เท่านั้น ยูไนเต็ดเนี่ยจะมองหาการเซ็นสัญญากองหน้าคนใหม่ในเดือนมกราคมครับ และด้วยตัวเลือกที่จำกัดเนี่ยการดึงตัวเมมฟิสเดปายกลับมาอาจจะเป็นทางออกที่ดีในระยะสั้นนั่นเอง เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับการคว้าตัวเมมฟิสเดปายกลับมา อันนี้เป็นรายงานจาก Diario AS ครับสื่อในสเปนนะซึ่งไม่ใช่สื่อระดับสูงด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่น่าเชื่อถือมากนักนะครับผมว่าเนี่ยยังไงเทนฮากก็จะเอาโคดี้ ฆัคโปให้ได้นั่นแหละครับ เรื่องสุดท้ายของวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกมการแข่งขันนัดอุ่นเครื่องที่จะเจอคาร์ดิส FC ครับในคืนวันพรุ่งนี้ ก็มีการคาดการณ์นะครับว่า3ตัวรุกจะเป็นอองโตนี่มาซิยาลแอนโทนีอีรังกาและอเรฮันโดกานาโช ในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็นดาบิด เดเกอาเนี่ยแหละครับในขณะเดียวกันเนี่ยกองหลังก็น่าจะมีตัวหลักเป็นวิกตอร์ ลินเดเลิฟนั่นเอง ก็โดยที่จะผสมกับนักเตะดาวรุ่งนั่นเองนะครับเพราะส่วนใหญ่ที่บินมาสเปนเนี่ยก็อย่างที่ได้รายงานไปนะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นนักเตะดาวรุ่งซะส่วนใหญ่เลย โดยนัดอุ่นเครื่องนี้ครับจะเตะกันเวลา 2:00 นคืนวันพุธที่7ธันวาคมนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้ก็คือข่าวของคลิปนี้นะครับก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วยและที่สำคัญอย่าลืมครับกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยรวมถึงไปไลค์เพจ Facebook ของเรากันด้วยนะครับ มุมแฟน แมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดงสวัสดีครับ